เอาเป่า
วันนี้เด็กๆเล่นบอลลูนเล่นบอลลูนครับครับครับ วันนี้เด็กๆเล่นบอลลูนจากอะไรนะหลอดเหรอ
หลอด
อ๋อสิ่งประดิษฐ์จากหลอดนะเอามารวมๆกัน เออแล้วก็จุ่มไปในน้ำฟองสบู่ ต้องระวังเปียกกันด้วยนะจ๊ะ
อ่ะทำดีๆ
ระวังเปียกกันด้วยโอ้
เชอปางเอาสูงสูง
หนูอย่าเป่าใส่หน้าเพื่อนลูก
เอาชูขึ้นสูงสูงค่ะ
เออชูขึ้นสูงๆ
เป่าค่ะ
โอ้ยเปียกแล้วนะ
เชอปางหนูไม่ทำทีเดียวโลกนี่แล้วทำอย่างนี้นี่
เออเออเออเจ๊เจ๊พี่เนิร์ดเพียบเลยฟองอ่ะ
ไม่ต้องรับไม่เอามาเอาเวลาสอนไม่รับ
เอาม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 าดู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 เปียกกันไหม
ไตเติ้ล
เด็กๆสนุกสนาน
อ่ะเปลี่ยนคนค่ะเปลี่ยน
เด็กๆสนุกสนานกันเลยจ้ะ
ตั้งเปียกลูกอย่าไปตกอย่างนั้น
เปลี่ยนคน
เด็กๆสนุกสนานกันเลยจ้ะ
เต๋อเต๋อเปียกลูก
อ่ะลุกขึ้น อ่ะคือเนี่ยพอแล้วค่ะเปลี่ยนให้